ครับ Day ห้านะครับ วันนี้วันสุดท้ายของทริปนี้นะเราก็ไปไหว้พระหวังต้าเซียนกันนะครับ นั่งรถไฟฟ้า เอ็ม อาร์ ที นะ
อ่ะหวังต้าเซียนนะครับ
ตรงนี้เลย
เข้ามาออกมาจากรถไฟฟ้า บี สอง แล้วเจอเลย ซุ้มประตูเจอเทมเพิลมอลล์ ตาเอ แล้วก็มี ร้านขายนะเครื่องราง วันนี้ดังนะทัวร์ไทยอะไรพวกเนี้ยมากันนักท่องเที่ยวก็มากัน นี่ซุ้มประตูแล้วก็ตรงนี้มีผีเสียนะฮะ ก็เข้าออกก็อย่าลืมไปรูป เข้าก็รูปตัวนี้นะออกก็ไปรูปอีกตัวหนึ่ง จริงๆเราต้องขึ้นบันไดทางด้านซ้ายมือนะอันนี้เราทางเปล่ามาเราก็จะได้ขึ้นทางลาดตรงนี้ วี ไอ พี มากับ วี ไอ พี เหมือนฝนตกไปแล้วนะตรงนี้ อากาศแบบอบอ้าวมากเลย
เราขึ้นมาทางลาดนะก็เหมือนย้อนทางนะ ในนี้ก็ไม่ค่อยสะดวกที่เราจะถ่ายเป็นคลิปวิดีโอสักเท่าไหร่นะฮะเนื่องจากคนเยอะมากแล้วก็ต้องดูน้องอั่งเปาด้วยควันธูปเต็มเลยนะฮะ ก็ให้น้องอยู่วงนอกนะแล้วก็ สลับกันเข้าไป เข้าไปไหว้นะครับเนี่ยควันธูปนะฮะไม่ได้หมอกไม่ได้ฝนนะฮะ อันนี้มาถึงเราก็ไปไหว้หวังต้าเซียนก่อนนะครับก็ ให้มีสุขภาพแข็งแรงนะครับ แล้วก็ไป ถ่ายรูปกับเทพนะสิบสองนักกษัตริย์นะครับตามราศีเกิดนะครับ อันนี้ก็เป็นป้ายคำอธิษฐานที่นักท่องเที่ยวมาเขียนไว้นะคนไทยเต็มเลยนะฮะ ก็สีทองทองแดงแดงนะอั่งเปาก็ชอบนะฮะ ถ่ายรูปกันสนุกสนานนะครับอยู่ตรงนี้ก็ดีหน่อยควันธูปน้อยนิดนึงนะฮะ โซนกลางก็จะเยอะนะนี่อั่งเปาที่แรกก็กลัวนะฮะ อันนี้ปีเกิดน้องนะปีเถาะ นะครับ พอนักท่องเที่ยวกลุ่มใหญ่นะครับออกไปแล้วเราก็ไปถ่ายรูปนะครับควันธูปก็จะน้อยลงนิดนึง นะครับ
คนเยอะมากเลยนะขนาดวันนี้วันจันทร์นะ อันนี้ก็หวังต้าเซียนนะครับ
เมื่อเก้าปีที่แล้วนะก็เคยพาป๊ากับม้ามานะครับมาไหว้หวังต้าเซียนนะครับ ก็เป็นความทรงจำดีๆนะที่เราได้มาเที่ยวนะครับ มาไหว้พระที่ฮ่องกงอีกครั้งหนึ่งอันนี้ก็ท่านผู้เฒ่านะฮะ ใครมาขอคู่นะขอเนื้อคู่ขอความรักนะฮะ ก็มาไหว้ที่จุดนี้นะครับ
อันนี้ท่านผู้เฒ่านะฮะ บางคนก็ คนไทยก็จะเรียกว่าท่านผู้เฒ่าจันทานะ ถือคัมภีร์บุพเพสันนิวาสประมาณนั้น ใครที่ยังไม่มีคู่ก็ลองมาไหว้ดู นะครับศักดิ์สิทธิ์นะครับ เคยมาขอเคยมาขอให้มีลูก อันนี้ก็มีอั่งเปาแล้ว ก็สมหวังก็มาไหว้ขอบคุณนะครับ ใครยังไม่มีคู่ก็ มาไหว้นะครับมีฝ่ายหญิงฝ่ายชายนะเอาด้ายมาผูกนะคร่าวๆก็ประมาณนี้ อยากได้สเปคอะไรก็ลองมาที่ฐานดูนะ
นี่เราก็ไหว้นะครับครบแล้วนะฮะก็ ขอให้เฮงๆนะสุขภาพแข็งแรงกันทุกคนนะครับ เดี๋ยวเราจะเดินออกนะครับ จุดนี้ผ่านซีซิตนะครับก็มารูปรูปจมูกรูปเท้านะครับ ให้เฮงๆรวยๆกันนะครับ เดี๋ยวเราจะ ออกจุดนี้แล้วเราจะไปซื้อของฝาก แล้วก็ไปหาบับเบิ้ลบีกันนะฮะ ก็นั่ง รถ เอ็ม อาร์ ที ไปนะครับ
เจ้าเอ๋ อั่งเปาอ่ะ นะเดี๋ยวป๊าป๊าจะพาไปตึกทรานส์ฟอร์เมอร์นะลูก นะ ไปถ่ายรูปไปที่ตึกทรานส์ฟอร์เมอร์ เห็นไหมรถสี่ประตูใช่ไหม สี่ประตูมีกระบะท้ายมีลิฟต์โอ้ยสเปคป๊าป๊าเลย เนี่ยใช่ไหมรถ service
ระหว่างทางนะฮะก็จะไปหาตึก Transformer ปรากฏว่าเจอร้านข้าวนะแวะซะเลยนะฮะหิว นะครับ ก็เจอร้านนี้
สั่งแบบงงๆนะข้าว
ลองดู
เป็ดย่างนะกับข้าวหมูกรอบนะก็สุดท้ายก็ประสบความสำเร็จในการสั่ง ที่นี้ไม่มีเมนูนะมีแต่ภาษาจีนคนขายก็พูดจีน นะครับเนี่ยเป็นแบบเนี้ย เชฟ ใจเย็นลูกใจเย็น นะมื้อกลางวันนะร้านเป็ดย่างหมูกรอบนะอยู่ถนนอะไรเนี่ยแผ่น แผ่นหอยสตรีท เดี๋ยวเราจะไปตึก Transformer กันนะครับ เนี่ยคนมาถ่ายกันเยอะนะฮะมาปีนนะครับเขาก็เลยเอารั้วลวดหนามมาล้อมเลยนะฮะห้ามโดรนด้วยนะเสียงมันดังนะฮะ ก็ใครมาถ่ายก็รักษามารยาทนิดนึงนะอย่าให้เสียชื่อคนไทยนะ อย่าทำตัวเป็นวัยรุ่นสร้างตัวนะฮะ
แล้วก็มาถ่ายนะมีกรุ๊ปก่อนหน้าเราเนี่ยน่าจะเป็นกรุ๊ปของเกาหลีนะ ก็ถ่ายใช้เวลาพอสมควรแต่ก็แบ่งกันถ่ายนะฮะที่สาธารณะ ก็ ให้เขาถ่ายกันให้ฉ่ำก่อนนะ เสร็จแล้วเราก็มาถ่ายกันนะพ่อลูก นะครับ นี่ก็เป็นตึกนะครับ Transformer ก็เหมือน เหมือน Resident เหมือนแฟลตเหมือนอะไรเงี้ยแหละนะฮะ ก็อยู่ด้านในนะครับอันนี้ก็แวะกิน ยาขมกันนะฮะเพื่อสุขภาพนะขมจริงๆนะฮะไม่ได้ขมเล่นๆก็ลองดูอันนี้ก็มาเข้าเมืองนะฮะมาแวะซื้อร้าน Break House นะร้านดัง นะครับแล้วก็ไป Hashtag B นะแล้วก็ขึ้นรถไฟฟ้า นะครับกับโรงแรมนะฮะแล้วก็ไปขึ้น เอ็ม อาร์ ที นะฮะเพื่อที่จะไป สนามบินนะไปเช็คอิน นะครับ จุดนี้นี่ก็ ใช้เวลานะครับต้องเผื่อเวลาดีๆนะฮะทีแรกเราก็ เราก็นั่งรถมันก็โอเคนะทุกอย่างมันก็น่าจะเป็นไปตามแผนนะแต่ไม่ใช่ รอดูแล้วกัน ก็มาถึงสนามบินนะเช็คอินเรียบร้อยโหลดกระเป๋าเรียบร้อยด้วยความ ชะล่าใจนะเราก็คิดว่าเราจองไฟเท่านี้ไว้นะ เราก็ไม่ได้ดูตั๋วนะแล้วก็นั่งกินข้าวป้อนข้าวอั่งเปานะ ก็สนุกสนานนะครับแต่พอถึงเวลาจริงๆเนี่ยคือ เราต้องไปก่อน gate ที่ gate จะปิดนะฮะเราต้องดูที่หน้าตั๋วด้วยนะฮะไปถึงนี่ สตันเลยนะครับเครื่องยังอยู่ที่งวงนะฮะแต่ว่าเขาปิดประตูไปแล้วเขาไม่ให้เราเข้าแล้ว นะครับก็คือตกเครื่องนะครับเป็นครั้งแรกในชีวิตเลยนะฮะปกติผมเที่ยวนี่ผมเผื่อเวลาเต็มที่นะฮะไม่ให้มีเรื่องผิดพลาดแบบนี้เกิดขึ้น
ครับ ตอนนี้ก็เครื่องออกไปแล้วนะเราก็ ยังอยู่ที่สนามบินนะฮะ เป็นประสบการณ์ครั้งแรกของผมเลยนะ เดินทางมา ก็หลายประเทศนะ ก็ไม่คิดว่าตัวเองจะพลาด นะครับ คือหน้าตั๋วมันจ้าหน้าตั๋วมันมันออกก่อนเวลานะครับ เราต้องดูเวลาที่หน้าตั๋วเราไม่ได้ไปดูเวลาที่เราจองออนไลน์นะครับ แล้วก็หน้าตั๋วเนี่ยเขาก็จะบอกก่อนเลยว่าเราจะต้อง มาก่อนเพราะว่าประตูเครื่องมันจะปิดก่อน ยี่สิบ นาทีนะฮะ ตอนนี้เราก็ทำการจองตั๋วใหม่ไปแล้วนะ ตั๋วใหม่แพงมากนะครับ แพงมากแล้วไปลงสุวรรณภูมิอีกนะ ไม่ได้ลงดอนเมืองที่เราจะต้องการไปด้วยนะจ๊ะ ใช่ไหมจ๊ะอั่งเปาใช่ไหม เราก็เลย จองนะครับ จองตั๋วเสร็จแล้วเราก็ไปติดต่อ information นะ เพราะว่ามันต้องเริ่มขบวนการใหม่ ใช่ไหมจ๊ะ ใช่ไหมจ๊ะ เออ มา อ่ะ อั่งเปามาเลยมา เออ ใช่ไหมจ๊ะ อืม เราก็ต้องไปเริ่มขบวนการใหม่นะฮะ เพราะว่า เราเข้ามาแล้วใช่ไหมผ่านการตรวจ immigration อะไรเรียบร้อย ก็เลยไปติดต่อที่เอ่อ information นะฮะ information ก็จะติดต่อให้กับ สายการบินใหม่ที่เราจองนะครับ เดี๋ยวเขาจะมาเขาจะมารับเราไปทำการออกตั๋วนะครับ มาต่างประเทศก็จะลำบากนะ เพราะว่าภาษาก็ไม่ไม่ได้แข็งแรงอะไรนะฮะ ก็พอสื่อสารได้นะ แต่ว่าไม่ได้ไม่ได้เก่งจ้าเอ เออ ก็ ทางเจ้าหน้าที่ก็ประสานงานให้นะครับ ต้องขอบพระคุณเจ้าหน้าที่ทางสนามบินของฮ่องกง นะครับ เดี๋ยวเขาจะมารับเรานะ เจ้าหน้าที่ของสายการบินใหม่ที่เราจองคือฮ่องกงแอร์ไลน์ นะครับ เขาจะพาเราไปออกตั๋วนะครับ แล้วเดี๋ยวมาดูอีกทีหนึ่งว่ามันจะต้องเริ่มขบวนการใหม่เลยหรือเปล่านะครับ นี่โชคดีนะแล้วว่าเราเรามี power bank นะครับ เรามีสาย นะครับ เรา พอจะอยู่ได้โดยที่ไม่ได้ลำบากนะ ไม่งั้นนี่กระปงกระเป๋าเราไปหมดแล้วนะ อุปกรณ์ของอะไรพวกนี้อยู่ในกระเป๋าใหญ่หมดเลยนะ เดี๋ยวเราต้องไปตามหากระเป๋ากระเป๋าเดินทาง อืม แพมเพิร์สอั่งเปาก็หมดพอดีเลย ถ้ากลับบ้านได้ก็ไม่มีปัญหานะครับ กลับบ้านได้ก็พอดีใช้ จ้า ใช่ไหมจ๊ะ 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 <laughs> อืม เออ ก็ไม่เป็นไรนะ ถือว่าเป็นประสบการณ์ครั้งแรก ก็เปลืองเงินค่าตั๋วไปอีกนะครับ อีกขาหนึ่งนะครับ เราก็ติ๊กเวลาซื้อก็ติ๊กดีๆนะ ถ้าติ๊กโง่ๆเขากลายเป็น round trip อีกนะครับ เราตกเครื่องเราก็ต้องติ๊กเป็น เป็น one way นะฮะ คือตัวเที่ยวเดียวนะครับ เพื่อกลับบ้าน อ่ะ เดี๋ยวเสร็จแล้วเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวมาเล่าให้ฟังต่อนะครับ ครับเราก็ซื้อตั๋วใหม่เรียบร้อยนะครับ ก็มีเจ้าหน้าที่มาของสนามบินนะครับ ก็มารับเราจากจุด information นะฮะ เราก็ตามเจ้าหน้าที่ไปของสายการบินที่เราซื้อใหม่นะ ก็คือฮ่องกงแอร์ไลน์นะฮะ แล้วก็ตามเข้าไปเขาไปทำการออกตั๋วใหม่ อันนี้ว่าสิ่งที่เราดิ้งแล้ว เอ่อ ที่เราเจ็บอีกดอกหนึ่งคือกระเป๋าเราไม่ได้กระเป๋าเราไม่ได้ขนส่งไปโดยไฟที่เราตกเครื่องคือ แอร์เอเชียนะครับ คือเขา drop ไว้ที่นี่ทำให้เราเนี่ยไม่ได้ซื้อกระเป๋าน้ำหนักกระเป๋าเพิ่มนะฮะ แล้วถ้ามาซื้อหน้างานเนี่ย มันจะเพิ่มแบบเพิ่มแบบตกใจเลยนะฮะ เพิ่มแบบ เอ่อใบหนึ่งยี่สิบกิโลเนี่ยเพิ่มเป็นหมื่นบาทนะครับ ส่วนอันเนี้ยเขาก็หาทางออกให้นะเขาก็มีส่วนลดมีอะไรให้นะครับเขาก็ช่วยเราเต็มที่แหละนะ ก็แปดร้อยหกสิบเหรียญดอลลาร์ฮ่องกงนะ ก็คูณห้าเข้าไปนะครับ คูณห้าเข้าไปก็สี่พันกว่าบาทนะครับสำหรับกระเป๋าเสื้อผ้า <laughs> แพงกว่าค่าตั๋ว แพงกว่าค่าตั๋วเครื่องบินอีกนะฮะ แล้วตั๋วเครื่องบินนี้เราซื้อได้แล้วแต่จังหวะนะ บางทีเราก็ซื้อได้ประมาณ สามพัน บางทีก็ สี่พัน ห้าพัน นะครับ ถ้าซื้อแบบฉุกเฉินเนี่ยก็เป็นหมื่นนะฮะ เราสงสารได้อั่งเปานะฮะ คืนนี้นอนสนามบินนะ แต่ว่าเราได้ไฟบินตอนประมาณตีสองนะ ตอนนี้ก็ประมาณตีห้า เอ่อ ห้าทุ่มนะ ก็รออีกนิดหน่อย แล้วก็กลับไปที่ terminal นั้นว่าเจ้าหน้าที่เขาบอกว่าเราก็ยังอยู่แถวๆนั้นแหละนะครับ นี่เรานั่งรถไฟมาก็ถึงละ ฮ่องกงนี่สนามบินใหญ่มากนะฮะ อย่าล้อเล่น เป็นไปได้ก็เป็นนั่งรอที่ gate เลยนะครับ ไม่งั้นก็จะตกเครื่องเหมือนเราเนี่ยแหละ ไปครับ ขึ้นไปที่ gate กัน
ครับหลังจากที่เรานั่งรอที่ gate ประมาณสามชั่วโมงนะครับแล้วก็โชคดีว่าเรามีอุปกรณ์ชาร์จนะครับมีซิมเน็ต ที่ยังมี ข้อมูลอยู่นะฮะ ก็ยังทำอะไรได้บ้างขึ้นเครื่องแล้วเบาะก็กว้างดีนะครับมีขนมให้กินด้วยนะครับ
ว่างด้วยนะ ส้มด้วย
ก็ไปเป็นทางเลือกนะครับสำหรับคนที่จะมาเที่ยวฮ่องกงนะสำหรับสายการบินฮ่องกงแอร์ไลน์นะครับก็
น้ำดื่มด้วย
ถือว่าประทับใจในระดับหนึ่งนะถึงจะเป็นที่นั่งแบบ
นกแอร์สมัยก่อนเลย
economy ก็เหอะแต่ว่าเราจองใกล้นะฮะ โดนเป็นหมื่นเลยนะครับ
เอ่อ ใครมาฮ่องกงก็ลองดูนะสายการบินทางเลือกนะฮะ
กระเป๋าอีกนะครับ ก็แพงมาก ไว้ทริปหน้านะครับ
จะลองเปลี่ยนดูบ้าง
เราไปเที่ยวไหนเดี๋ยวเราจะถ่ายมาให้ดูอีกทีหนึ่งนะแต่เราจะไม่พลาดแบบนี้อีกแล้วนะครับขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมครับสวัสดีครับ